มาชมกันต่อครับ อี พี สอง ครับ สวัสดีครับ ยังอยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ คันนี้เป็นอำนวยการช่างครับ โอ้ เดี๋ยวพาชมไปทีละอู่ครับ มาหนึ่งคันครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ อู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งอู่ที่ต่อรถเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ โดยเฉพาะถังบรรจุข้าวนะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ วัดนางชำนะครับ เป็นงานของนโคกนะครับ มาแรง อู้ ดู เทอร์โบ โคเก้าศูนย์ ทองครับ ก็เอามาให้ชมครับ โดย โดยรวมนะครับ ทุกคน โอ้ เขาดัดโค้งกันเลยทีเดียว สามารถถอดออกได้ ปาก จับน็อต มีเหล็กค้ำให้ มากันเยอะครับ วันนี้มากันเยอะ นี่ครับ บรรยากาศในงาน เดี๋ยวชมไปทีละอู่ครับ อันนี้เป็น ปานเจริญครับ ปานเจริญการช่างครับ อาจจะมากันสามสเปคครับ ตัวเล็กตัวใหญ่หรือเปล่า ดูเผินๆก็เท่าๆกันครับ น่าจะ ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ตู้แอร์ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันหน่อยครับ อีกหนึ่งอู่ครับที่ต่อรถเป็นเอกลักษณ์ของเขาอีก นี่ครับ สวยงามครับ ชมด้านหลังกันหน่อย ส่วนสเปครถก็ลองโทรไปสอบถามได้นะครับ ท่อตัวใหม่ของเขาครับ เทอร์โบ ใช้ตัวเดินแมงป่องครับ โอ้มากันเยอะครับ รีวิวอู่ไหนก่อนดีทุกคน มาดูอู่นี้กันหน่อยครับ รุ่นเจริญการช่างครับ รถตีดินเพิ่งต่อเสร็จเลยนะครับ มากันสองคันกับรถอัดฟางครับ นี่ เดี๋ยวมาชมรถตีดินกันก่อนครับ นี่ครับสเปค หางสามเมตรตัวเดินสองร้อยครับ ช่วงล่างสิบสองลูกครับ ตู้แอร์ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ อู่รุ่นเจริญการช่างอยู่ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอำเภอบางไทรครับ ต่อรถใช้เองครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของทางอู่นะครับ รถอัดฟางนะครับ ใครอยากได้ตู้แอร์หรือว่าธรรมดาแบบนี้ก็จัดได้ครับ ราคาไม่แรงครับ นี่นี่ครับ รถอัดฟางของอู่รุ่นเจริญการช่างครับ จะพามาชมครับ คันนี้ก็จะเป็นปั๊มแฝดนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้แยกก็ได้นะครับ ราคาหนึ่งล้าน นิดๆครับ ลองโทรมาสอบถามได้ครับ ราคาไม่แรง หรือว่าคอมเมนต์ติดต่อมาได้ครับ ใครสนใจ รถตีดิน รถอัดฟาง ของอู่รุ่นเจริญการช่าง อ่ะ รถมากันเยอะแล้วครับ จะแคบหน่อยครับ นี่ มาชม ของวรพจน์ครับ วรพจน์การช่าง นี่เป็นรถตีดินครับ ของอู่วรพจน์ ของเสียโต้ง แต่ละอู่ก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ ท่อครับ โล่งๆ ระบบไฟส่องสว่างก็อยู่ด้านบนนะครับ โอ้ แจ๋วเลยครับ ไปกันแบบเร็วๆหน่อย ให้เบอร์โทร ตัวนี้ก็เป็นหางสามเมตรครับ สเปคทั่วไป ประมาณนี้ครับในงาน มาอีกหนึ่งอูครับ เป็น ค่าย สมพงษ์ครับ เบอร์โทรติดต่อครับ ท่อตัวนี้จะเป็นฝาครอบนะครับ ดูข้างนอกจะใหญ่นะครับ ท่อ ยกหัวได้นะครับ ช่วงล่าง สิบเอ็ด ลูก เขามากันสองคันครับ สมพงษ์ รถตีดินพรวนดิน แจ๋วเลย อาจจะไม่ได้ดูแบบทุกจุดนะครับ นี่ครับ แจ๋วเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กครับนี่ ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ บ้านหนองปง เจ โอ แปด ซี ครับ เนี่ยท่อจริงๆเขาก็ประมาณนี้นะ เขาจะเป็นทำสวมไว้ครับ โอ้ น่าสนครับ ตัวเล็กนี่น่าสนนะ ผมว่าน่าสนมาก ตัวเล็ก โครงสร้างเขาจะพับขึ้นรูปเลยนะ ช่วงล่างสิบ สิบลูกครับ โอ้ แจ๋วครับ แจ๋ว แจ๋ว อ๋อ เขามีตัวใหญ่กับตัวเล็กครับ แจ๋วเลย อ่ะ มาชมกันอีกหนึ่งอูครับ ขวัญใจเจริญ การช่างครับ ขวัญใจชาวนา เลดทั้งคัน เงาวิบวับเลย โอ้ ลูกดาว ดาวเลด ทีมงานครับ ทีมงาน ไปกันแบบ เร็วๆครับพี่น้อง ปอเจริญครับ โอ้ บัลลังก์เขานี่ใหญ่มาก ปอเจริญการช่าง ทีมงานครับ ใช้กระบอกเลยนะ เป็นระบบโซ่เส้นเดียวนะครับนี่ โอ้แจ๋วครับ ไปดูด้านหลังกันหน่อยไหม คุ้มพลังของเขา ท่อเขายิงทรายครับ ช่วงล่าง อ่ะมาชมอีกหนึ่งอูครับ ไปแบบเร็วๆกันเลย สิทธิ์พ่อเสือ รถตีดิน โอ้เขามากันสามคันครับ รถเกี่ยวข้าวรถตีดิน โอ้เจ๋ว ของแรงบางเลน ใบดันเขายกได้สูงมากครับ ช่างกิ๊ก ศูนย์แปดเก้า แปดศูนย์ศูนย์ แปดห้าหกสี่
ลงตอนร้อน
ช่วงล่างสิบเอ็ดลูก มากันสองคัน เลดเงากับ ทู บี ครับ นี่อันนี้จะเงา เงาก็จะสวยครับ มาชมรถเกี่ยวข้าวของ ศิษย์พ่อเสือ การช่าง ยังไม่เคยรีวิวเลยนะครับ มาดูระบบของเขากันหน่อยครับ ขอทำแบบง่ายๆครับนี่ โซ่เส้นเดียวครับ ช่างนุจัดให้ ดูไฟเขา แจ๋วเลย เงาเงาเลยครับ เทรลเลอร์ของเขา ก็จะมีเสียงเพลงหน่อยนะครับ
ฉะนั้นถ้าเราอยู่ด้วยกันนี่เลยเขียนเลยเขียนแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขให้เข้าไปไปคำนวณ
ความยาวเท่าไหร่
แป๊บเดียว ว่า เรียน
เทอร์โบคู่ครับ โอ้
เนี่ยญี่ปุ่นมันก็น่าจะทำก่อน จีนมันก็จะแบบอะไรง่ายๆ
โบคู่
ตัดเองแล้วอีก
สองล้านนี่มีแค่ครึ่งเดียวพี่ไอ้
ช่วงล่างโคเก้าศูนย์
ได้ทุกอย่าง เลขเลขหนาเนี่ยหนาแบบ หนาเลยตัดได้สบายเลย แต่ตัดที่ที่ตัดไม่ได้ใช้เนี่ยเย็นมันจะได้แต่มันจะเป็นรอยแบบดำแล้วเราเอามากระดาษไป
มันไม่เนียน
อ่าใช่ กระดาษเย็นมันแพง เพราะแม่ถังลมอ่ะ
เลดเงา สองพันยี่สิบสี่ ครับ เราก็เอามาให้ชมประมาณนี้ครับ
ประหยัดไปอีก
ถังลมมันก็ตัดเลนเราเลยตัดมือเราเนี่ย
หาง
ใส่ถังเดียวตัดได้สามสี่แผ่น
มันก็ประหยัดอีก
มันก็แปลกประหยัดได้
แจ๋วเลยครับ
นี่เอารู้อะไรมา
ช่วงล่าง สิบเอ็ด ลูกครับ
รถเจ้ากับพี่รักเลย ข้างหน้าเลย
อ๋อ
อันนี้ อันนี้สเปคเป็นไงบ้างครับพี่
เป็นตัวนี้เป็นสิบสองเกาหลียี่สิบสาม
ครับ
ไดกินแท้ เดไฟ
ครับ
โบคู่
ตัวนี้ตู้กี่ฟุต
หกฟุตสี่
หกฟุตสี่ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย
ปากเท่าไหร่ครับ สามเมตรไหม
ปากสามเมตร
พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้ ตัวนี้น้ำหนักเยอะไหม
น้ำหนักเหรออยู่ประมาณแปดตันเกือบเก้าตัน
ครับ อันนี้ตัวใหม่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ตัวใหม่เลย
อ๋อ ราคาบอกได้ไหม อยู่ประมาณเท่าไหร่
สองล้านสามแต่เปลี่ยน roller แมงป่องให้โซ่แมงป่องให้
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นกกแมงป่อง
ครับ
สองล้านสาม
อันนี้มีระบบผ่อนไหม
ไม่มี
ไม่มีสดอย่างเดียวนะ
สดอย่างเดียว
ส่วนรถตีล่ะครับพี่
รถตีราคาเริ่มที่ล้านเจ็ดห้านี่อย่างสองตัวนี้ก็จะเป็นล้านเก้าห้าทั้งคู่เลย
ครับ
ตัวท็อป
ตัวท็อปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ โซ่ roller แมงป่อง
ครับ หางนี่กี่เมตรครับ
สามเมตร
สามเมตร สเปคทั่วไปเลย
ทั่วไป
ไปชมภายในหน่อย อ่ะ ก็ เดี๋ยวถ้าไม่มีเสียงเพลงเดี๋ยวจะไปถ่ายทางไทยเจริญนะครับ พอดีตรงนั้นเสียงเพลงครับ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ไว้ด้วยครับ อ่ะ